สวัสดีค่ะสุมเจ้าเราดักวันนี้ทิศก็จะมา แกงเห็ดนะคะ ให้แม่ใหญ่จมนะคะ หลังจากที่ หนึ่งเขาไปแล้วเรียบร้อย อันดับแรกเขากับสีข้างหมอก่อนนะคะ ใส่น้ำพ่ออัน พ่ออองตองนะคะ แกงเห็ดใส่น้ำไหลมันบ่แสบ แกงเห็ดใส่น้ำไหลมันไม่แสบนะคะ เดี๋ยวทิศกับสีมาตำข้าวเบียร์ ข้าวเบียร์คืออีหยัง บางคนไม่รู้ว่าข้าวเบียร์คืออะไร ข้าวเบียร์ก็คือข้าวที่มาไว้นะคะทุกคน
ข้าวมา
เดี๋ยวทิศก็จะไปตัดตะไคร้มาตำใส่กับข้าวเบียร์ เอาก่อนหนึ่ง ได้มากนะพี่น้อง
โอ้ยแม่ว่าสิไปธุระพอดีเลย
สิไปใส่
กินข้าวกัน สิไปธุรุทะระ แต่ง
อย่าฝ้าวป้ายคอยแกงเห็ดให้กินอยู่
แต่งตัวแล้วล่ะนี่ แต่งตัวแล้วล่ะเด้ ไปธุระกินข้าวก่อนซั่น หิวข้าว
โอ้ แม่นสุดอีหยังของเจ้า เจ้าใส่สุดอีหย
ข้อยสิไปัธุระข้อยก็แต่งแต่งตัวดีๆแหน่ตัวเนาะ
ง ไปจุฬาทางไหนเหรอ
เดี๋ยวนี่ล่ะ
โอ้ยใส่สุดข่อยมา ฝนตกข้ามข้อข่อยบาดนี่แหละพี่น้องพายุโน่อื่นแห่งเขาอยู่ มาใส่สุดขวาฝ่าขวาฝนอยู่นี่เด้อยายจม ปกติยายจมไม่ค่อยแต่งตัวนะคะทุกคน
อ๋อ
ขนาดไปย่างห่างไปกินพิซซ่า เค เอฟ ซี แล้วก็ แล้วก็ใส่กางเกงวอร์มใส่เสื้อ ปกติน่ะนะ
เด็ดเบิดแล้วบ่ผักบวกใส่
แบบสุดอยู่บ้านปกติน่ะนะใส่เกือบอีขีบอยู่แด้ คักคัก น้ำใกล้สิฮ้อนละไป ฟ้าหมอมันผิดอันแม่เอาฟ้าหมออันใหม่ให้แน่
ตาหมอหน่อยของมันจะมันอยู่เจียได้หาบ่เจอ
ไปหาให้หนูเนี่ย ไปหาให้แน่มาสั่นละยายบ่ได้กินข้าวง่ายเด้มันบ่ฮ้อน
มัน
แล้วข่อยเก็บบอกพี่ก้อนพี่น้องเพียบอกพี่ปลูกไว้กินเอง
โอ้ย
บอกพริกนะชอบเผ็ดก็ใส่เผ็ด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  ชอบแบบไม่เผ็ดก็ใส่น้อยๆนะคะ แต่ถ้าใครชอบเผ็ดต้องนี่ นี่ ทิดมากแบบเผ็ดๆเด้ จัดจ้าน อันนี้เป็นผักสวนครัวที่เราปลูกเอง ผักสวนครัวที่เราปลูกเองนะคะทุกคน การปลูกกินเองมันก็จะดีอย่างหนึ่งนะคะ ปลอดสารพิษแน่นอน ตำบอกพริกกับตะไคร้ใส่น้ำกันเด้อพี่น้อง อันนี้คือแกงเห็ดนะคะ แกงเห็ดวันนี้มีเห็ดไข่ รู้จักไหมคะเห็ดใคร ทุกคนไม่รู้จักเห็ดใครก็จะถามว่านั่นเห็ดใคร เห็ดใคร เห็ดของทิพย์นั่นเอง เห็ดไข่นี่เป็นชื่อนะคะพี่น้อง เป็นชื่อภาษาอีสานคือเห็ดไข่นะคะ ไม่ใช่เห็ดของใครนะคะ เห็ดของเรานั่นเอง พาม ตำบอกพริกนะคะพี่น้องแหลกๆกับ กับตะไคร่นะคะบอกพริกกับตะไคร่แหลกๆว้าว ว้าว ว้าวว้าว
กะหล่ำปีไปล้างหัวหนึ่งหั่นค่อยจะใส่หนึ่งกรัม
ว้าว ว้าวว้า ว เอาอหย่างมาบันฟ้าอหย่างมา
จะมา ปลาตัวนั้นมันหาบ่เจอ ตัวนี้ได้ไหมก็ไม่รู้นะ
ตรงนี้ได้ไหมก็ไม่รู้นะวะซานโอ้ยฝาอีหยังของเจ้า เบื้องแน่ฝาหมอวะสัน
ปลาหมออันนั้นหมอ
ฝาหมอไฟนั่นตี้มาให้ไฟนี่ โอ้ยเอานี้เด้อมันสิก่อนมันสิบ่ได้กินเขา
เอารถ ข้าสันบ่ต้องปิดดอก
ทุกคน เราก็จะใส่พริกลงไปก่อนนะ นี่ใส่บักพริกลง น้ำเดือดแล้วเด้อจังใส่ น้ำเดือดแล้วก็ใส่ลงนะคะ ใส่ลงแล้วแล้วเฮากะ ตะไคร้ลงอีก <coughs> ตะไคร้นะนี่ตะไคร้ อืม
อ้อยปลาร้าขวดนั้นมันออกหวานเด้ออย่าใส่หลาย
แล้วก็คนคนโครน ปรุงน้ำซุปแกงเห็ดนั่นก็คือใส่ ใส่อะไรใส่อะไร
ถอดออกก่อน
ใส่อะไร ใส่อายิโนโมโตะและรสดี ใส่เลย
ทำเลยเลย
ใส่ตามใจชอบ ชอบหน่อยใส่หน่อย ยายโจมมาเขาก่อนน้ำไข่แม่เจ้าสิไปใส่ อันนี้เป็นน้ำเฮ็ดนะคะน้ำเฮ็ด พี่น้องเบิ่งที่ล่ะ หวานนะ เห็ด
เห็ดใคร
เห็ดใคร
ไม่รู้ เห็ดใครก็ไม่รู้
ไม่รู้ เห็ดใครก็ไม่รู้ว่าสัญญาจมว่ามีการเล่นมุกพร้อม นี่นะคะ ทุกคนเห็ดใครเห็ดใคร เอาให้เบิ่งใกล้ๆ แกงเห็ดไข่ สุดแล้วนี่สุดยอดแล้ว
ยายจมสิไปเที่ยวสันตัวมื้อนี้นั่น
ฮะ
ยายจมสิไปเที่ยว
ยายจมสิไปเที่ยวเบิ้งสิให้เบิ้งนะคะว่าน้ำเดือดซ้ำใดถึงจะใส่เห็ดลงไปได้นะคะ ทุกคน น้ำต้องเดือดแบบนี้นะคะ เดือดแบบฟุดออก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 เป็นฟองขึ้นแบบนี้นะคะ แล้วก็เอา เห็ดลงไปเลยค่ะ เอาเห็ดมาค่ะยายจม เห็ดค่ะเห็ด แล้วเราก็เอา วัตถุดิบของเรานะคะ
จับใบตอง
ลงเลยนะคะ จุ๋ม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 อือหือ สุดเท่านั้น แต่ว่าใบตองกินบ่ได้ กินบ่ได้ ใบตองกินบ่ได้นะคะ อย่าใส่ใบตองนะคะ ใบตองกลิ้งไม่ได้ เอาก็สิมาตั้งไว้หมองเก้าบาดนี้ โอ้ย จักเพิ่นสิไปเที่ยวไสเด้พี่น้อง แต่งตัวว่าเป็นอันสาวสิบสี่
จะไป
สิบสี่อีกครั้งน่ะนะ
จะจะไปเที่ยวแล้วก็จะไปทำบุญด้วยวันนี้จะไปปล่อยปลา
อืม มาเว้าเป็นตะไปนำเถอะเนาะปล่อยปลา
นะจะไปปล่อยปลานะคะ
แล้วแล้วทาให้มันเดือดอีกรอบนึงนะคะ ใส่เห็ดใส่หยังลงไปแล้วทาให้มันเดือดอีกรอบนึงใส่แล้ว
ใส่พริกหรอบอก
ทาให้มันเดือดอีกรอบนึงแล้วก็
ใส่ได้หลาย
จัง ปรุงอีกรอบนึง
ใส่ได้หลายลูกตัว ไม่จะใส่แกงมาใหม่
มากหน่อยใส่หน่อย มากหลายใส่หลาย ใส่ลูกโดดน้ำนะคะ ทุกคน ปึ๋ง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  ตาดีก็เห็นตาไม่ดีก็กินบอกพีช ทาให้มันเดือดนะคะ ทุกคน อืม หอม ได้ได้อยู่ สูตรทิศเองแหละ สูตรทิศเองแหละกึกกึกกึก เมื่อวานนี้ มี เอฟ ซี บอกว่าใส่ซับไทยเยอะๆแปลให้หน่อยนะคะผมเป็นคนภาคกลางแต่ชอบดูคลิปน้องมาก ผมฟังไม่ออกว่าสั้นก็เลยจะเว้าแบบออกไทยๆปนลาวหน่อยนะเพื่อที่จะให้พี่เขาฟังออกจริงๆก็เป็นคนเว้าไทยไม่แข็งนะคะพูดไทยไม่ค่อยแข็งแรง รอรงรอเรือควบกล้ำชัดเจน ในระหว่างที่เรารอให้เห็ดเราเดือดนะคะทุกคน เราก็จะมา เด็ดผัก เฮากับสิมาเด็ดผักค่ะพี่น้อง เด็ดผักอีตู่ ผักคุณตู่นะคะผักอีตู่
ไว้หมดตัวนี้
เฮ้ย เดี๋ยวก็นั่งเอาขวยหมดหันเด้อ
ไว้มดแดง
โอ้น้ำเดือดแล้วนะคะทุกคนปรุงก่อนดีกว่า
<coughs> อื้อนี่ใส่หยัง
เราจะใส่ปลาร้านะคะทุกคน ปลาร้านี่ แล้วแต่พี่น้องมักเด้อ มักหน่อยใส่หน่อยมักหลายใส่หลาย
เจ้าคือบ่เอาแบบเป็นโตกระปุกเป็นตอนก็มีต่อ
ใส่แบบนี้แหละ ยาย ข่อยหาบ่เห็นเจ้าเจ้าเอาไว้ใส่
พ่อ อยู่ในกระปุกอันไหนเป็นตอนน่ะปลาปลาปลาแดกปลาขาวสอย
แล้วก็คน ปาด แกงเห็ดน้ำอองตองละสั่นแล้วเบิงน้ำเต็มอึงตึง <laughs> เฮ้อเฮ้อสิให้ยายจมซิมให้เบิงนะคะว่าฝีมือที่ผ่านบ่
เอามันเดือดล่ะ
เดือดแล้วสิไฟบ่แห้ง อืมกินปลาแดกหอมตวงตวง พี่น้องหอมหอม หอมหอม ข้างบ้านอยากไล่ซะล่ะอย่าฟ้าวอยากไล่หนูเด้อหนูอยู่นี่อีกโดนหนูได้มองสถิตแล้ว
ใส่ชูรสอีกจักหน่อย
ใส่สู้รถอีกจังหน่อยว่าซานพี่น้องเราบ่เห็นซื่อๆตอนข่อยใส่เทื่อแรก เอาใส่ตามใจสั่ง มักหน่อยใส่หน่อยมักหลายใส่หลายแซ่บหลาย
อ่า
บ่ทันได้ใส่ พอแล้วบ่
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
อืม บ่ล้นสิไปใส่หัวข่อยโอกเบิดล่ะ ข่อยฮู้แล้วเป็นหยังหัวข่อยคือโอก ยายจมแล้วใส่รถสู้รถให้ข่อยหลาย ปาดเดือดปึงปังปึงปังปึงปังซิมเบิ่งอีกมานี่ เดือดแล้วพี่น้องเฮ็ดกะสุกแล้วล่ะ เฮ็ดกะสุกแล้วบาดนี้ขั้นตอนสุดท้ายได้พี่น้องแกงเห็ดขาดบ่ได้คือคุณตูนะคะคุณอีตู อีตูอึ้งอึ้ง เราใส่ผักอีตูนะคะ อีตูมันอร่อยนะทุกคน เพราะอ่ายาบาตูตูลายบะสันเถาะใบแมงรักนะคะ ทุกคน อันนี้คือแมงลักนะคะ แกงเห็ดถ้าไม่ใส่แมงลักมันไม่แซ่บนะคะ มันไม่อร่อย เพราะว่าแมงลักมันจะทำให้อาหารของเราหอมละมุนละไม
เห็ดเผาะ
คล้ายผงซักผ้า
แกงเห็ดว่ามีเห็ดเผาะเห็ดไข่
เห็ดไข่
เห็ดไข่ไม่รู้
เห็ดข่อยนี่แล้ว เห็ดข่อยนี่ละแม่
แซ่บแซ่บ
เห็ดข่อยแต่ว่าเจ้าซื้อ
นะไปเก็บมา
เจ้าไปเก็บเองจิ
ไปเก็บมาแต่บ้านปลาหลอด
<laughs> แบบนี้ก็ได้เหรอ ถ้าจันข่อยก็ไปเก็บมาคือกันแหละ
เก็บมาแต่ไหน
เก็บมาจะในตู้เย็นเจ้า
<laughs>
ผู้ใดก็เว้าได้เด้อไปเก็บมาว่าซั่น
ปวดหัวอยู่น้ำข้นผู้นี่อ้าวนี่แซ่บละ
อย่าฟ้าวอย่าฟ้าวใส่อีตู้อีก้อน ใส่อีตู้หลายๆ
ใส่หลายๆรส
ปีใดนอปีใดนอตั้งแต่เพิ่นขึ้นใหม่ๆนี่ขึ้นใหม่ๆนี่วังห้าปีที่แล้วขึ้นใหม่ๆยายนี่บ่กินผักอีตูเลยขึ้นใหม่ๆนี่ นี่ต้นนี่อยู่มาห้าปีแล้วนี่ยายนี่ความจะกิน
เออ
<laughs>
เอารสดีใส่หน่อยนึงนะ
โอ้ย มันหลายละเด้ยาย
จริงเขาบ่ให้ใส่ดอกใส่ปลาร้า
มีการว่าจริงๆเขาไม่ใส่ดอกเขาใส่ปลาร้าเขาสั่นเจ้านะเจ้าเป็นคนบอกให้ใส่ได้ยาย
ว่าว่า
เออไม่จะได้หรอผู้บ่าวแขวกับบ่ยั่งเลยละทั้งล่างนั่นน่ะผู้บ่าวเฒ่าพี่น้องเอิ้นใส่ข่อยผู้บ่าวเฒ่ากับสาววัยทีนผู้นาย
โอ้หมอฟดลกๆว่ามันหมอนรก
ฟดอกอกว่ามันลกลก
น้ำเดือดฟดอกๆว่ามันหมอนรก
เออ
ก็ยัง
เว้าให้มันถึงแน่พาแต่ข่อยเว้าตีลังกาปีนกล้องอยู่
ว่ามันหมอนรก
พ่อเราบอกพักอีตูน่ะ
พอแล้ว
มันหลายแล้วได้
มันจะกินมาได้เอาไป
นายข่อยซิมเบิ่งดูมันแซ่บอีหลีบ่
แซ่บแซ่บที่สุด
โอ้ยอาย
หากินยากเด้อน้ำนี่เด้อเห็ดนั่นเด้อ
อืมแซ่บเคล็ดลับนะคะถ้าอยากกินเห็ดนานๆนะคะเห็ดโคลนเห็ดไคลเห็ดเพาะเห็ดหยังกันแล้วแต่เห็ดปวกเห็ดโคนอันเดียวกันท่านอยากเก็บไว้กินนนๆพี่น้องต้มให้มันสุกแล้วก็ต้มหรือนึ่งก็ได้แล้วก็ให้ใส่ถุงห่อนแล้วก็ยัดเข้าช่องฟรีซไว้อยู่ได้หลายเดือน เบิด
ทางในอยู่อยู่ทางในครัวเขาเจ้าเฮ็ดอันนั้นจ้ะ
เบิด เบิดหนาเฮ็ดแล้วก็ยังแบบว่าสามารถ
พอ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 
เบิดหนาเฮ็ดแล้วก็ยังสามารถ
มันจะเค็ม
กินได้
แกงเห็ดเขาไม่ทำเค็มนะให้ทำจางๆไว้ เผื่อว่ามันเวลาน้ำมัน น้ำมันเย็นแล้วนั่นมันจะออกรสเค็ม ถ้ามันจางก็ตื่มเอาน้ำปลา
อืม ได้แล้วยาย ใส่ปลาแดกเข้าไปหน่อยนึง ได้แล้ว
อ๋อลูกโดดใส่ไปแดง
ลูกโดดใส่ไปหลายลูกแล้ว จะเอาจากลูก
อืมอย่าเด็ดเอาค่ะปลอดสารพิษ
เอาอีหยังก่อนลูกโดด ลูกโดด โดด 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 โดดโดด
โว้ย เตาแตกแล้วนี่ว่าได้กิน
แล้วแล้วเรียบร้อย โอ้ย มันฮ้อนเด เอาซิมจับได้ไหม
เนี่ยหาเห็ด
โอ้ ปงลง ปงลงอุ้ย สุดยอด แกงเห็ดฝีมือข่อยสีให้เบิง แกงเห็ดฝีมือค่อย ยายจมเป็นโค้ดนะคะ อือหือ หอมละมุนละไม ใครจะเป็นลม ทุกคนขามันหนา หนากินมาก ทุกคนเบิง ทุกคนเบิง เนี่ยเห็ดใคร ทุกคน มันน่าแซ่บมาก ทุกคนมันแซ่บอีหลีนะ ทุกคนจะบอกให้ ทุกคนต้องมาชิมนะ เนี่ย ดูจะชิมให้ดู ชิมเห็ดใครนะคะ ไม่ชิมเห็ดเผาะ
เย็นสบายเย็นสบาย
เพราะว่าเห็ดเผาะมัน เอ่อ เห็ดเผาะมันเป่านั่นเศร้าห่อน มันสิแตกใส่ปากข่อยแตกใส่ปากนี่บ่ลวกลิ้นเลยได้เห็ดเผาะนี่ มันอมน้ำไว้ทั้งใน อืม ทุกคนอยากให้ทุกคนได้ชิม อืม แซ่บ เสร็จไปแล้วนะคะหนึ่งอย่างกับข้าวไม่จม วันนี้คือ แกงเห็ดอันอ่องต่องและอ้วตัวของเรา อยากให้ทำคลิปอะไรอย่าลืมกด subscribe กดติดตามกดบักกูดบักนาวบักพร้าวส้มโอฟักแฟงแตงโมไซโยโหหิวสำหรับคลิปนี้แกงเห็ดค่ะแซ่บหลายบ๊ายบาย